ตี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 เข้าเรียนแล้วจ้านักเรียน
ฮะ ฮะวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก
วันนี้เป็นข้อสอบ
คุณทำไมคุณครูยังไม่เช็คชื่อเลยล่ะนะ
ใช่
อ้าว แล้ววันนี้เราอยู่ช่องอะไรกันนะคะนี่
ช่องพี่กันกัน
ลืมบอ ก
อ่าแนะนำชื่อ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องเจอกันกันค่ะ
เย้ เอ๊ะ มีใครอยู่ข้างๆ รู้สึกมี <laughs> มีใครมาอยู่ด้วยคะวันนี้คะ
เดี๋ยวเรามาอยู่ตอนตอนเช็คชื่อ อันนี้ก็คือเราจะเรียกเป็นเด็กชายแล้วตามด้วยชื่อเล่นเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ชื่อจริง
ได้ค่ะ
เช็คชื่อ
เช็คชื่อเด็กหญิงกุลวดีโสพลา ชื่อเล่นชื่อน้องกันกันค่ะ
มาค่ะ
มาค่ะ เด็กชายบิ๊กโบ๊ทชื่อจริงชื่ออะไรครับ รายงานตัว
พุทธิพงศ์ครับ
พุทธิพงษ์นามสกุลอะไรครับ
ขาวประเสริฐ
ถาประเสริฐอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยนะคะอ่าวันนี้สองคนมาทำอะไรกันคะเนี่ย
โรงเรียนสไตล์กันกันค่ะ
อ้ยาเอาละค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง
โควิด
มีสารอ่าเป็นช่วงที่โรคระบาดอยู่นะคะ
เราก็ต้องเว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างนิดนึง แต่ว่าวันนี้เราก็อยากจะ
ทำเก็บ
อ่ามาทำคิดเลขนะคะ โดยการที่เราจับเวลา
ไม่จับค่ะ
ไม่จับเหรออ่ะอ่ะโอเคไหม ไม่จับก็ไม่จับ แต่ว่าหนึ่งหน้าใครเสร็จยกมือขึ้น ยังค่ะ ยังค่ะ บิ๊กโบ๊ทฟังดีๆนะคะ พี่กันการเตรียมเปิดค่ะ
ไปแล้ว
โอ้โหเยอะ
เรามาดู เรามาดู
เยอะจังอะคร
เรามาดูนะคะ ไมู่เป็นไรค่ะ ทำ ทำแถวแรกเสร็จให้ยกมือค่ะ แล้วค่อยตรวจ นะคะแถวแรกค่ะ
แถว มันมีสามสิบหกข้อเลยนะคะ
เราเอาแถวแรกค่ะ แถวแรกก่อน
สิบแปด
สิบแปดก่อน บิ๊กโบ๊ทเข้าใจไหมครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆนะคะ อ้าว ให้เวลา จับเวลาค่ะ
พยายามตีลูกช้าเพื่อรวบรวมสมาธิ
อ่า ขมักเขม้นกันน่าดูนะคะเดี๋ยวมาเรามาดูมาตรวจกัน
อืม
อันนี้ของพี่กันการ อันนี้ของเด็กชายบิ๊กโบ๊ทนะครับ ใช้มือช่วยได้ อืม อันนี้เป็นหนังสือคณิตคิดเร็วที่หม่ามีซื้อมาให้เด็กๆได้เล่นกันระหว่างที่รอโรงเรียนเปิด นะคะบิ๊กโบ๊ทก็ทำได้ พี่แก่นกันก็ทำได้ แต่แม่ขออนุญาต ไปดูใกล้ๆดีกว่า มันกลับหัวกลับหาง โอเค พี่กันกัน อู้ คณิตคิดเร็วมากเลยนะคะ พี่กันกันนำไปถึงสิบห้าข้อแล้ว สิบห้าข้อนะคะ อือหือ อ่า น้องบิ๊กโบ๊ทสู้ๆลูก ไม่เป็นไรแข่งกับตัวเอง
ใช่แล้วอ่ะ
อืม ฮะ เสร็จแล้ว ไม่ถึงนาทีนะเนี่ย โอ้ ไหวแท้ๆเนาะ โอเค อ่ะ งั้น บิ๊กโบ๊ทยังไม่เสร็จ
ชื่อรอนนี่คงไม่ได้
อย่าบอกแล้วทำต่อ
ได้ไหมอะคะลูก อ่ะ ถ้าทำต่อได้ทำต่อไปก่อนค่ะ
เอาน้องทำยังไม่เสร็จ
น้องยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ละอีกหลายข้อนะทำต่อ
อ่า งั้นหนูระหว่างรอน้องดูซิว่าจะเสร็จก่อนน้องไหม ดูพี่กันกันนะคะ
นำห้าสิบเจ็ด
อือหือ
บนโต๊ะหกแดงเจ็ดสิบห้า
The Flash มาก
เรเปียบอน
อือหือทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่กันกันด้วยนะคะ
คริสตัลโทฟี่นะครับ
อืมอืม เขียนเลขเขียนหัวเลขเก้าเลขหกให้มันหัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
Sorry ค่ะ
ใบชมพู
อาจารย์ตรวจ อาจารย์ตรวจเราจะให้ศูนย์นะคะ ถ้าผิดพลาด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ระหว่างน้องบิ๊กโบ๊ทกับพี่กันกันนะคะ จะได้สักกี่คะแนน เราแข่งกับตัวเราค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นวิชาคณิตคิดเร็ว
เราไม่ได้ใช้คิดมา
เห็นไหม เอามือขึ้นมาแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ
แชมป์โลก
พี่กันกันคอยน้องนิดนึงนะคะ ทบทวนได้ไหมคะ
เออ ไหนแอบดูสิ ไปดีกว่า ไหนอันนี้ มันเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะแนะนำให้ซื้อภาษาไทยนะอ่านไม่ออกเลย
อืม ขอดูหน้าปกได้ไหมคะ ให้เพื่อนๆดูหน้าปกเดี๋ยวว่าเราซื้ออะไรมา
มันเป็นรูปเด็กเฉยๆค่ะ เราเราซื้อมาสี่เล่มแต่เราใช้แค่สองเล่ม
อืม ค่ะ เรา เราใช้สองเล่มก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อย
นี่ที่จริงมันมีสะสมเยอะมาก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 
มีความรู้ดีค่ะ แม่ว่าเราซื้อให้เด็กๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
สองร้อยนะคะ
ค่ะ สี่เล่มก็อยู่ในราคาที่สองร้อยยี่สิบเก้าบาท แม่ว่าก็คุ้มอยู่นะคะ
เรา
ให้เขาได้มีอะไรทำด้วย
เราไปหาในเฟซบุ๊ก นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ หาไปซื้อคณิตคิดเร็วได้แต่ว่าไม่รู้ซื้อที่ไหนนะ
อ่า ให้กำลังใจให้กับบิ๊กโบ๊ทด้วยนะคะ ทุกค
เป็นกำลังใจให้บิ๊กโบ๊ท
น ให้น้องบิ๊กโบ๊ทคนเก่งโหวตบิ๊กโบ๊ทด้วยโหวตหรือโหวตพี่กันก
โหวตบิ๊กโบ๊ทค่ะ เป็นกำลังใจให้โหวตั
น
สไตล์แกนการหรือแกนการ
และกันกันด้วยนะคะ
ก็อ่านเอากันไม่กันก็อ่านเอากันไม่ ตีกันนะคะ
ได้ได้
เสียดายที่
น้องตาเหล่อะ
<laughs> เดี๋ยวมามีเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ตาเหล่
ตีมือ อ้าวทุกคนมาดูนะคะ เดี๋ยวแม่จะตรวจให้ แล้วทุกคนดูไปด้วยเลยค่ะ มาทางนี้เลยค่ะพี่กันการ อืม ห้า สามบวกห้า
เฮ้ยตาผิดตาผิด
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ค่ะผิดคือผิดค่ะ
ผม
เห็นไหมแม่บอกแล้ว
ลืม
สี่บวกสี่แปด เจ็ดบวกสองได้เก้า หกบวกสามได้เก้า หกบวกสอง แปด เก้า ถูก แปดบวกหนึ่งได้เก้า สามบวกสี่ได้เจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่บวกสาม สิบเจ็ด สิบสองบวกสามสิบห้า สิบห้าบวกสองสิบเจ็ด สิบแปดบวกหนึ่งสิบเก้า สิบแปด สิบห้าถูก
โอ้โห
เออ ถูกค่ะ
บางครั้งมันก็มีแบบว่ามึนๆมั่งมึนๆ
อ่าค่ะ ก็มี มีมึนเหมือนกันค่ะ สิบเอ็ดบวกสี่ อ่ะ สิบห้า สิบสองบวกหกสิบแปด
เจ็ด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 
อันนี้เลขอะไรคะ ขอโทษ นี่คือเลขอะไรคะ
ฮะ อันนี้ก็คือเลขเก้า
เลขเก้า
ไม่ได้นะคะ ต่อไปต้องเขียนให้หัวอย่างนี้ โอเคไหมคะ อันนี้อนุโลมว่าใช่ สิบสี่ สิบเก้า ต้องหัวใหญ่ๆหน่อย สิบสี่ สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบหก สิบเก้า
แม่เขียนด้วยนะคะได้กี่คะแนน
สิบเก้า สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบแปด สิบเจ็ด อันนี้สิบอะไรคะ สิบเก้า อ่ะ มารวมกันค่ะทุกคน มาดูคะแนนพี่กันกัน <laughs> ผิดไปหนึ่ง ข้อ
สอง
ได้ เอ่อ สามสิบห้าคะแนน
ของหนูอ่ะ
อ่ะ ต่อไป
ของบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กโบ๊ท อืม หนึ่ง สี่ สาม